สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ที่รักทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ วันนี้ลุงสะวิสห์อยู่ที่ บ้านห้วยโต้เช่นเคยนะครับตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ อาทิตย์ที่แล้วได้มาอัปเดตเรื่อง ป่าและ ลำห้วยสะเคนะครับ แต่เมื่อเดินมา ดูแล้ว ครั้งก่อนยังมีน้ำแต่ครั้งนี้ไม่มีน้ำนะครับก็สืบเนื่องมาจากที่ ฝน ตก ขาดช่วงนะครับเพราะว่า หลายวันนะครับที่ฝนโปรยปลายบางๆนะครับ ก็ทำให้ น้ำในลำห้วยสะเค ก็เห็นอยู่สภาพนี้นะครับ ก็มีแต่ก้อนหินครับท่านผู้ชม <laughs> ก็เลยวันนี้ก็จะ ตามนะครับตามมาดูนี่ร่องรอยนะครับนี่ท่านผู้ชมรอยน้ำเพิ่งแห้งไปหมาดๆนะครับ น้ำหายไปไหนนะครับตอนนี้ก็ลุงสะวิสห์ก็เดินตามลำห้วยนะครับ เดินตามลำห้วยมาดูที่ว่า น้ำ ไปแค่ไหนถึงจะพบน้ำ นะครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตาม นี่ครับร่องรอยท่านผู้ชม มีแต่ก้อนหิน ปกติลำห้วยลำนี้จะมีน้ำที่ไหลตลอดทั้งปีนะครับ ตอนที่ลุงขณะที่ลุงยืนอยู่ในขณะนี้ที่กำลังเดินอยู่ในขณะนี้ก็ประมาณถ้าขึ้นไปด้านบนนะครับขึ้นไปด้านบน ก็จะประมาณ300 เมตรนะครับก็จะถึงมีน้ำตก ถึงน้ำตกห้วยสะเคน้ำตกขนาดเล็กนะครับ สภาพป่านะที่ ดูอยู่ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นป่าดิบชื้นเหมือนกันนะครับ นี่ เตยไม้ ตอนนี้เป็นเตยไม้นะครับ ก็ ถือว่าสภาพป่า ก็ยังสุดยอดอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ยังเขียวขจี สวยงามมาก นี่ครับลำห้วย ห้วยสะเคนะครับ ก็ไม่มีน้ำเลยนะ นี่น้ำเพิ่งแห้งไปหมาดๆเพราะว่าฝนไม่ตกมา เป็นอาทิตย์นะครับ ก็ปีนี้สภาพอากาศเอายังไงดี เดี๋ยวแล้ง เดี๋ยวฝนนะ ตอนแรกน้ำไหลดีนี่ครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นป่า ที่อุดมสมบูรณ์นะก็อยู่ประมาณนี้ กล้วยป่ากล้วยเถื่อนนะครับ ห้วยสะเคก็เป็น สายลำห้วยนี่ท่านผู้ชม ไม่มีเลยไม่มีน้ำเลยนะครับ น้ำหายไปไหนหมด แต่คาดว่าน่าจะซึมลงดินนะครับท่านผู้ชม พอลงมาข้างล่างนี่ก็ซึมหายไปเลย วันนี้ก็ จะมาเดินดูที่ว่าน้ำ อยู่แค่ไหน ตอนนี้ลุงสวิทย์ก็ได้เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะวันนี้ไม่ได้ รีวิวอะไรที่ มากมายนะครับก็อาจจะ เดิน ก็อาจจะ ภาพอาจจะวบแวบวบแวบนะครับ ก็ไม่ได้ สวยงามอะไรมากมายนะครับนี่ ก็จะเดินขึ้นไปดูน้ำนะ ห้วยสะเค พยากรณ์ปีนี้นะครับเขาบอกว่าเนี่ยเดือน อันนี้เดือน ขณะนี้เดือนอะไรอ่ะเดือน มิถุนายนนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณวันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่17นะครับ ก็พยากรณ์บอกว่าน้ำฝนนะฝนนี่อาจจะตก ขาดช่วงนะตกไม่เสมอ ก็เป็นไปได้นะครับเวลาฝนมาก็โปรยปลายเล็กๆน้อยๆก็ทำให้ในลำห้วย น้ำ เริ่ม แห้งลงนะถ้าไม่ตกอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็คงจะขึ้นไปข้างบนนี่น้ำตกก็คงจะน้อยแหละครับ อันนี้เราก็จะเห็นแต่ ก้อนหินเปล่าๆไม่มีน้ำนะครับ ก็ดูแล้ว ก็ถือว่าโอเคอยู่นะท่านผู้ชม ถ้าเดินเที่ยว เดินชมธรรมชาตินะครับก็ถือว่า ยังสวยงามนะครับ ช่วงนี้ฝนฟ้าเนี่ย ก็ถือว่าอากาศครึ้ม ทุกวันเลยครับท่านผู้ชม แสงแดดไม่ค่อยมีนะครับ นี่ขณะที่ว่าลุงสวิทย์เดินนี่ก็แสงแดดไม่มี จะครึ้มตลอดแต่ฝนไม่ตก ได้ข่าวว่าไปตกแถวชุมพรแถวสุราษฎร์ นะครับแถวเพชรบุรีแถวนู้น ขณะนี้ลุงอยู่ที่จังหวัดกระบี่เนี่ย ก็ถือว่าฝน ตกมาแต่ละครั้งเนี่ยบางๆนะโปรยๆ ไม่มี ช่วงที่หนาเม็ด หรือว่าตกมากนะครับไม่มี ตอนนี้ลำห้วยต่างๆเช่น บ้านห้วยโต้นี่มี ลำคลองลำห้วย หลายคลองนะครับวันนี้ก็พาเจ้าดำมาด้วยนี่ เจ้าดำ พาขึ้นมาเที่ยวด้วย บ้านห้วยโต้นี่มีหลายคลองนะครับมีหลายห้วย มีทั้งห้วยสะเคตอนที่นี่ขณะนี้คือห้วยสะเค ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ห้วยสะเคแล้วก็ไปคลองตูน คลองน้ำตาย ห้วยไผ่ ห้วยซ่าน แล้วก็ไหลไปรวมกันที่คลองใหญ่นะครับ ไปที่คลองใหญ่แล้วก็ลง ทะเลอันดามันหน้าเมืองกระบี่นะครับ ก็ถือว่าบ้านห้วยโต้นี่มี ลำคลองลำห้วยนี่เยอะแยะมากมายนะครับ โดยเฉพาะห้วยคลองน้ำตายก็ ตอนนี้ลงสภาพเดิมเลยครับตอนแรกที่ไปอัปเดตมาน้ำแดง แต่ว่าตอนนี้ก็น้ำเริ่มน้อยลงเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับคล้ายๆกับว่าฝน ทิ้งช่วงนะครับ ก็สภาพก็เลยเห็นอยู่แบบนี้เหลือแต่หินนะครับท่านผู้ชม ครับก็เป็น สภาพป่าดิบชื้น ที่มีต้นไม้ที่สวยงามนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ มีพันไม้หลายชนิดเลยทีเดียวท่านผู้ชม พันไม้ที่รู้จักก็ มี ไม้ปออีเก้ง อ้าวเจ้าตัวนี้ก็มานะครับ เจ้าน้ำตาล ก็มีไม้ปออีเก้ง ไม้พล ไม้ขี้หนอน หรือว่าสมพงนะครับ เป็นไม้พลไม้ขี้หนอนนี่ครับท่านผู้ชม รอยเพิ่งแห้งไปเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับ ก็ถือว่าเป็น ป่าที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้หลายชนิดนะครับ ป่า ชนิดนี้ส่วนมากก็จะมี มอสเฟิร์น เกาะอยู่ ตามต้นไม้ตามก้อนหิน มากมายนะ เพราะว่าเวลาที่แสงแดดมาก็จะส่งแสงสว่างส่งไม่ถึงพื้นดิน สภาพป่า ก็อยู่อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยจะดูรก ทึบนะครับ เพราะว่าป่าผืนนี้เป็น สภาพป่าที่ ต่ำนะต่ำสภาพ ป่า พื้นที่เสมอ ความสูงก็ ต้องขึ้นไปอีกนะครับถึงจะมีความสูง ขณะนี้ก็ไม่ได้ไต่ระดับอะไรมากมายนะครับก็ถือว่าลาดชันนิดๆ ก็ป่าก็อยู่สภาพนี้นี่ก็จะเห็นว่า มีก้อนหินมีต้นพล มีต้นชกเนี่ย ต้นชกคล้ายๆกับต้นมะพร้าวครับนู่นเห็น ต้นชกนี่เท่าที่ดูศึกษามานะครับท่านผู้ชม เมื่อเวลามันออกลูกแล้วมันจะตายไปเลย แต่ว่าลุงสะวิสห์ไม่ได้เอารายละเอียดมาบอกให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าพันไม้ ชนิดนี้เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อมีลูกแล้วไม้พล ไม้ ชก ต้นชกนี่เขาบอกว่ามีลูกเป็นพวงใหญ่นะครับ เวลาออกลูก ลูกแก่เสร็จเรียบร้อยก็ ตัวแม่มันก็ ต้นแม่มันก็จะตายไปนะครับ เขาเรียกว่าลูกฆ่าแม่ <laughs> ถ้าออกลูกมาแล้ว แม่มันจะต้องตายนะครับ นี่พบแล้วครับท่านผู้ชม เดินมาเรื่อยๆแล้วพบแล้วนี่ น้ำไหลรินริน อยู่ประมาณนี้ครับนี่ ก็ถือว่าด้านบนนี่ยังมีน้ำไหลอยู่แต่ว่าด้านล่างไม่มีแล้วครับ เนี่ยพบแล้ว นี่ถ้าฝนยังอยู่ตกอีกนะครับอีกสักอาทิตย์ตรงนี้ก็อาจจะแห้งนะครับ แห้งแน่นอน ก็ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่น้ำก็ยังมีเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ไม่มี ผู้คนที่เดินขึ้นไป ตรงจุดนี้นะครับ ไม่มีผู้คนที่เดินขึ้นไปนะครับร่องรอยไม่มีเลย มีแต่สภาพ ธรรมชาติ ที่ สวยงามเลยทีเดียว เพราะว่าส่วนมากแล้วจะไม่มีคนมาเดินตามที่แบบนี้นะครับเพราะว่าน้ำตกไม่มี แต่ถ้าหากว่าเป็นนักเดินป่าก็จะขึ้นยอดเขานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็เลยไม่ค่อยมีคน เข้ามาสักเท่าไหร่ครับ ถ้าผู้ชมก็ยังดูนะครับ ดูสภาพป่า ก็คล้ายๆกับว่าเป็นป่ารกทึบ นะด้านล่าง ก้อนหินก็ใหญ่นะครับก้อนใหญ่ๆทั้งนั้น นี่สภาพป่า พื้นล่างจะ รกทึบเต็มไปด้วย หวายนะครับต้นหวาย ชนิดต่างๆต้นจากนะครับ และพันไม้ระดับ ต่ำๆที่ขึ้นอยู่เต็ม พื้นที่นะครับ ถ้าดูสภาพป่าแล้ว ไม่น่าเดินนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าดูไกลๆนะดูไกลๆก็จะมีความสวยงามมากเลยทีเดียวเพราะว่าความสวยนี่จะเป็นป่าที่ หนาแน่นนะครับแล้วก็มีสีเขียว ตลอดเวลา มาวันนี้ไม่ได้ยินเสียงน้ำตกนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือสภาพป่าดิบชื้นหรือป่าดงดิบนะ นี่พื้นดินก็จะปกคลุมไปด้วย พันธุ์พืชเถาวัลย์หญ้าต่างๆนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ มาอัปเดต เรื่อง น้ำว่าหายไปไหนนะครับแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาก็ดู ทั้งซ้ายทั้งขวาของลำห้วยดูป่า ชนิดต่างๆไปด้วยก็ถือว่า เพลิดเพลินนะครับไปอย่างหนึ่ง เพราะว่าป่าสองข้างลำห้วยก็ถือว่ายังสวยงาม นะครับ ครับสำหรับ ลุงสะวิสห์สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ลุงสะวิสห์ ก็ต้องขอขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงนะครับ ที่เป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกัน สำหรับ คลิปนี้ เดี๋ยวลุงสะวิสห์จะต้องรีบออกจากป่าก่อนนะครับเพราะว่าดูแล้วฝน ทำท่าจะมาแล้วครับ แต่คิดว่าตกไม่เยอะนะ ครับ สำหรับวันนี้ก็คง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย